ลมหนาวว้อยๆผู้สาวหน่อยตำเขาผู้บ่าวหน่อยอ้อยอินห้องลํำทำเพลงโอ้ยกับสบายดีไอ้ไอ่น้องๆนะหมูเพื่อนทุกคูทุกคนมาเนี่ไอ้วินทิพ,พ,พามากินมึกนะปลามึกปิีงปิีงก็จะกซุกบวัวซุกเลยพี่หน่องยลยฝ่าวส่เลยเนาะเอออมุ่ม ผัดบ่อยๆเนี่ยนี่โอ้ยขาเนี่ยห่อนๆกินตัวเบิงบ้งมื่อเนี่ยวินจิพามาลองกินปิีงปลาหมึกเบิง้งเนาะอ่ะมันสีแเสบสีเขาท่าเขาท่างอยู่บ่เดี๋ยวมาลองกันเลยลองหนวดมันซะแบงมาต่างหากได้หนวดเนาะเอไอไหวยซะว่าไก่ปากพี่ดึกเขนาะเอย่ามาจักหน่อยมันไก่ปากได้เป็นท่า Ừ. mhm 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 có mhm mhm bạc Ừ, ừ, Ừ. Ừ. mhm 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 Nghiêng mhm mhm rơm náo rồi các ơi Cho bạn có rơm náo rồi Rơm náo Cô xáo bù bào này bây giờ mình cua Ngon nữa Nè Có ngọt á Thế nên bây giờ mắc khóa đi chát รู้หนึ่งเนอะรับปีร่องเบงเพรเขาจะกินเรื่องคุงแสบว่างกินงรื่องเบงดูแถวอะไรมาแ่งพอดีครับ บ้าเอาลมากัขาดบ่เคยแบบอย่างนูน ไ่ใช่ผูนใหญ่กดเสพบ้าควาเน,นี่ยอากาศเย็นๆน้อยน่ามืองอ่ะ <c oughs> ขูดเข่าเอ้ยข้าวจะวกี้เอ้ยข้าวเป็นเบาเนาะส่วนปีสอง0ันขูดเข่าก็พอเหยียบจักเอาเยอะทั้งบ้าน นุ่อร่อยาวท้าอืมหวนจังหะคู่ขอขู่อข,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 อขูกันเยี่ยมพัฒนา <laughs> บริยาบริยาเนาะอ่ะบริยาเรากล่ะมาออานอ,นอ,นอ,อ,อ,อะลองเจ้าบึงดีบึง น้ำ <c oughs> จิ้มสองสูตรมันนี่แม่ครัวเป็นจัดไห่อืก็ีผูีอ เดี๋ยวมันกินอาหารเพราะมันมี่ผักกัดเพรยเบิ้ลเบิ้ลเราขาดเราเด้อหมอเป็นใบหมอเป็นใบเป็นไม้เดียวแต่ข้าวยังหน่อยเหลือกินตัวบุกจะกินผักหืมมาเดียวเนี่ยนะมุกมี่ผักกัดด้วยชีเหลวเนาะว้าวหน่อยจะมือวะมุกมี่ผักกาดคือสิแล้วเดียวนี่เปลี่ยนเบิ้ลไป Khoa bữa ăn ăn là ui Cái này bữa cũng phát không ạ sai ở trong hòn mồi rãng rỗm lái thằng nhọ rỗm hang rồi nó bên hà nào nó như này nhỉ rãng bên này và mình nhâm bên hà bên hốp cái cái Có khá lá khá thôi A bỏ hưng không có ghê ông mưu trát nắng. Don't hại em kè bưng. vòng giải hoặc bưng mực là không không còn mức nghe nó hông. Hm. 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 สมือด้วยบงหวยมทำไมว่า,า,าเ,เพช้นมอ,อมานีเน่ะอืมตหอมปอม เนี่ยใช้ข้าวหมอ่ะขาดไปหลาพักหึงขาดพักขหมูเมื่อไหร่เป็นของกับนะะ กินจะไ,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 ไม่ดีครับไม่ดีครับไม่ดีอืมบนปาก chắc chắc tổ luôn bớt có bạn có bạn cậu tổ ship tổ thì bỏ vô chưa Hmm.

ได้ไกลบ่อยได้มันพิถาดมันจะกลายถาดเนาะ <c oughs> พอดีครับมาหางจะขับญ่ปวดจังหน่อยนะขับญ่ปวดจังหน่อย ใส่พาะคอมปี๊กบะคือบอกว่ะบา้าทัวะมาชิหนวดครับเนี่ยมาตรงเลยนะ Hạ ờ, hoàng hay bài luôn Có lý nó có bà cá nó nói lên dần chắc nó để biển xuống nhàm sợ nữa chỉ mặn những này khác đấy nè ừ ừ <laughs> Ôi Nó mà không vậy chứa Phải chứa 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 Xong đi chứa Ừm. Nhìn chứa Ở chứa thua này tí Chắc bà chứa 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 thua อยู่ค <Oakland> รับ <liksom> ใต่น้าร้ายเติมันนะคื่ไอเบื้องเราสือใจหรือว่ามักหรือว่าหักเลยรมกดไลค์ให้ด้อยทุกคนนะิึมกดไลค์กดติดตามเะยอะขอบใจจะถูกกำลังใจข่าวเมาเบื้องไม่สมมนะขอเป็นกำลังใจให้กันหึมกดไลค์กดติดตามเลทุกคนขอบอลยมึงจูใจ ปิงมาเมื่อแจวกับยาเพชรเพชรจังหน่อยหักอมูเพชรแห้งพ่อเพื่อดี่พื่อกินได้พื่อที่แบบมือเสบร์ฟบุหรา่ผลกหน่อยผลเพ่ออย่างนั้นน้องโกน để đi chặt hải bớt nữa, sẵn hết bớt con. để mà canh cho bút thì nó, can cho khuyết nè.

Mm-hmm. หน่หน่วยจับบาท <c oughs> ปิดถ่ายนะทุกคนปิดถ่ายข้ามปิดถ่ายอ่าเพิดอ่ะอืมอ มาีต่ว่าเรียบร้อยเพร่ะิกินปลาหมึกอย่ขาวเพื่นเดี๋ยวเมืองเจอกันคลิปใหม่จูขวอกขักจูขวอกขักไปเลยเพื่อนบายบายโุกดีเจอกันคลิปต่อไป